อาหารลูกจะใส่น้ำมันดีไหม น้ำมันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และถ้าใส่จะต้องใส่น้ำมันประเภทไหน สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านยังไม่เคยใส่น้ำมันในอาหารให้กับลูกน้อยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าน้ำมันที่ใส่ในอาหารของลูกนั้นมีความจำเป็นและมีประโยชน์มากมาย อีกทั้งนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะต้องเลือกน้ำมันอะไรให้กับลูกน้อย ในคลิปนี้ค่ะ พี่กัลนะคะจะมาบอกถึงประโยชน์นะคะ ในการใส่น้ำมันในอาหารให้กับลูกน้อย พร้อมกับวิธีการเลือกน้ำมันนะคะ ในการประกอบอาหารและน้ำมันแบบไหนที่ไม่ควรใช้ปรุงอาหารให้กับลูกค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ในการปรุงอาหารให้กับลูกน้อยนั้น เราเน้นว่าเราจะต้องให้ลูกกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ รวมถึงไขมันด้วยค่ะ ซึ่งคำแนะนำในการให้อาหารตามวัยสำหรับเด็กในอายุ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนนะคะ สำนักงานโภชนาการกรมอนามัยได้แนะนำว่าให้เรานะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ปริมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ในอาหารของลูกวันละหนึ่งมื้อค่ะ เนื่องจากว่าไขมันนะคะ มีประโยชน์และมีความจำเป็นต่อร่างกายของลูกน้อยนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ น้ำมันหรือไขมันนี้เป็นแหล่งพลังงานที่ช่วยให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ และช่วยในการดูดซึมวิตามิน A D E K ให้นำไปใช้ในร่างกายได้อย่างดี ข้อที่สองค่ะ ไขมันจะส่งเสริมการเจริญเติบโตของลูกน้อย ช่วยให้ผิวพรรณของลูกน้อยดูมีน้ำมีนวล และไขมันยังเป็นสารตั้งต้นของโพสตาแกลนดิน ซึ่งมีหน้าที่คล้ายกับฮอร์โมนควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกาย จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิ การควบคุมความดันโลหิต ข้อที่สามค่ะ น้ำมันจะช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เพิ่มความเข้มของพลังงานสำหรับเพิ่มน้ำหนักให้กับลูกน้อย ข้อที่สี่ค่ะ ช่วยในการย่อยอาหารของร่างกายสำหรับการสร้างเซลล์ต่างๆของลูกน้อย และข้อที่ห้าค่ะ ในไขมันที่มีกลุ่มโอเมก้าจะช่วยสร้างเซลล์สมองสำหรับลูกน้อยค่ะ และเมื่อเราปรุงอาหารให้กับลูกน้อย เราจะเลือกใช้น้ำมันแบบไหนดีที่จะส่งผลดีต่อลูกน้อย น้ำมันที่ดีต่อลูกน้อยนั้น คือน้ำมันที่เป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัว ทำให้ย่อยง่าย ร่างกายสามารถนำไปใช้ในการสร้างเซลล์ต่างๆได้เลย และไขมันในกลุ่มนี้ยังมีโอเมก้าที่ช่วยบำรุงสมองของทารก ซึ่งน้ำมันในกลุ่มนี้นะคะ ที่เหมาะสำหรับลูกน้อย และส่งผลดีต่อลูกน้อยนะคะ ก็ได้แก่น้ำมันรำข้าว น้ำมันโคนาล่า และน้ำมันมะกอกค่ะ ส่วนน้ำมันนะคะ ที่ไม่เหมาะที่จะใช้กับลูกน้อย ก็คือน้ำมันที่จะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ไม่ดีทำให้เกิดปัญหาเรื่องของย่อยยากและท้องอืด ได้แก่น้ำมันปาล์มและน้ำมันมะพร้าวค่ะ ดังนั้นหากปรุงอาหารให้กับลูกนะคะ เรางดใช้น้ำมันปาล์มและน้ำมันมะพร้าวไปก่อนนะคะ โดยวิธีการเลือกใช้นะคะ แต่ละน้ำมันนะคะ ก็มีคุณสมบัติหรือว่าสามารถใช้ในการประกอบอาหารที่แตกต่างกันค่ะสำหรับน้ำมันรำข้าวนะคะ สามารถนำมาทำอาหารประเภทผัดทอด อบ และสามารถหยอดอาหารให้กับลูกน้อยได้ น้ำมันคาโนล่าสามารถทำอาหารประเภทผัด ทอด อบ และหยอดอาหารให้กับลูกน้อยสำหรับน้ำมันมะกอกที่ใช้ปรุงอาหารให้กับลูกน้อย ได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อระมัดระวังอะไรนะคะ ที่พี่กันจะแนะนำให้ใช้มี สอง ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ น้ำมัน Virgin Olive Oil ค่ะ สามารถประกอบอาหารประเภท ผัดทอดอบ และหยอดในอาหารให้กับลูกน้อย ประเภทที่สองนะคะ ประเภท Olive Oil ค่ะ การผัดทอดและหยอดอาหารให้กับลูกน้อย แต่ไม่สามารถนำมาปรุงอาหารประเภทอบได้ค่ะค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คงพอได้คำตอบแล้วนะคะว่าจะต้องใส่น้ำมันในอาหารให้กับลูกน้อยหรือเปล่า เลือกน้ำมันประเภทไหนในการปรุงอาหารให้กับลูกน้อย ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ